สวัสดีครับ เวลานี้นะครับผมกำลังไลฟ์สดอยู่ที่บริษัท สาม เค เอ็น พี นะครับ เป็นเต็นท์รถขนาดใหญ่นะครับ เป็นเรียกว่าใหญ่ที่สุดนะครับ ในย่านนี้นะครับ เรียกว่าบริษัท สาม เค เอ็น พี นะครับ ทำธุรกิจทำธุรกิจรถตู้ครบวงจรนะครับ รถนะครับนะครับ สามารถที่จะลูกค้าสามารถที่จะมาดูแล้วก็ ถูกใจไม่ว่าสักคันไหนคันหนึ่งก็แล้วกันนะครับ เพราะว่า รถเรามีประมาณร้อยกว่าคัน นะครับ มีราคาขายตามสภาพราคาขายส่งนะครับ อ่านะครับปี สองพันเก้า สองพันสิบ นะเราขายอยู่ประมาณนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ เดิมๆจากศูนย์ยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ เบาะกำมะหยี่นะครับ ยังไม่ได้เก็บงานนะครับ ก็มายังไงก็ไปอย่างนั้นนะครับ เราขายอยู่ประมาณ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับ แต่ถ้าเกิดคันไหนปีเดียวกันมันมี มีการตกแต่ง นิดๆหน่อยๆ แล้วมีการเช็คช่วงล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ช่วงล่างแน่นปึ๊กเครื่องยนต์ ก็ เปลี่ยนสายพานทอมมิ่งนะครับ แล้วก็เช็คเฟืองท้ายไม่หอนนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเฟืองเกียร์เรียบร้อยแล้วเราก็จะขายอยู่ประมาณ สี่แสน กว่านะครับ อยู่ประมาณ สี่แสน สี่แสนสาม สี่แสนสี่ นะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ รถที่ไม่ได้แต่งนะครับ แต่สำหรับรถที่แต่งแล้วนะครับ ปีเดียวกันนะครับ ปี สองพันสิบห้า นะครับ ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ขอโทษครับ ปี สองพันสิบ สองพันเก้า สองพันสิบ เนี่ยนะครับ แต่งแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยแต่งแบบนี้เลยนะครับ อ่าเราก็จะขายอยู่ประมาณ ห้าแสนห้าหมื่น นะครับ อ่าราคานี่ไม่แพงนะ เพราะว่า ใหม่หมดทั้งคันนะครับ ท่านเอาไปแล้วเนี่ยแอร์รับรองไม่มีปัญหาแน่นอนอ่าเรารับประกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเรื่องแอร์นะครับ และเรื่องเครื่องยนต์เรารับประกันนะครับ แล้วก็ รับรองว่าเบาะก็สภาพแบบนี้เลยนะครับ เป็นเบาะใหม่นะครับ ใหม่เอี่ยม หลังคาก็ใหม่เอี่ยม แอร์ไมโครไมโครบัสก็ใหม่เอี่ยมเพิ่งทำนะครับ และเป็นทีวีก็จะเป็น ทีวีของ จอสัมผัสนะครับเจ็ดนิ้วนะครับ แล้วก็มีปรีไมค์นะครับ มีมีตู้ซับนะครับ มีตู้ซับให้นะครับ แล้วก็ ปี สองพันสิบสอง นะครับ นี่คันนี้เลยนะครับ นี่นะครับ คันนี้แต่คันนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ มาจากนู่นเลยนะครับ มาจากภาคใต้นะครับ ซื้อสด นะครับพรุ่งนี้ออกแล้วนะครับ นี่นะครับ อ่า เป็นสไตล์นะครับ ดูเรียบๆแต่หรูหรา นะครับ สีสัน จัดอย่างลงตัวนะครับ ไม่แสบตานะครับ ขึ้นมาแล้วเย็นตา นะครับ เบาะเบาะสามแถว วี ไอ พี แน่นปึ๊กนะครับ เป็นเบาะใหม่จากโรงงานนะครับ นะครับ ไม่มีดังนะครับ ขับไปแล้วไม่มีดังนะครับ เป็นเบาะใหม่เลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าเกิดท่านใดสนใจก็ติดต่อ ผู้ที่ส่งลิงก์วิดีโอนี้ได้เลยนะครับมาดูที่โชว์รูมนะครับของเราได้เลยนะครับ เสียงนะครับไม่ว่าจะเป็นเสียง เสียง sub นะครับโอ้โหเสียง sub นี่ออกลอยลึกนุ่มนะครับ แล้วก็เสียงกลางก็จะออกมาเป็นชัดเจนเสียงแหลมก็ชัดเจนนะครับรถเยอะมากนะครับ รถที่อยู่ตรงนี้นะครับเป็นรถที่ ผมไม่ไม่สามารถที่จะเปิดให้ดูมันเยอะมาก และพร้อมขายเลยนะครับแต่งเสร็จเรียบร้อยนะครับนะครับ สามารถท่านใดซื้อสดนะครับสามารถที่จะมา ซื้อสดและขับไปได้เลยนะครับสำหรับคนที่ใจร้อนนะครับอยากจะได้รถไปใช้นะครับรถมันเยอะจริงๆนะครับเนี่ยผมจะบอกให้นะครับนี่นี่นี่ รถเยอะมากนะครับ ของเรานะครับทำครบวงจรเลยนะครับทำประตูดูดประตูสไลด์ประตูไฟฟ้า แล้วก็ทำแอร์ทำช่วงล่างนะครับทำสีทำเองเพราะว่าเราทำสีเนี่ยผ่านนะครับเพราะว่า เราเอาสี สีจริงๆนะไม่แพงนะครับ มันแพงกว่ากันกระป๋องหนึ่งนะแพงกว่ากันหลักร้อยเองนะครับไม่ถึงพัน แต่ เราเอาสีอย่างดีให้ลูกค้าไปเลยลูกค้าจะได้ประทับใจนะครับ นี่ รถเยอะครับรถเยอะ และมีอีกสาขาหนึ่งคลองสี่นะครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้ขอไลฟ์